สาระคลิปนะคะ อาทิตย์นี้มีคำถามว่าเราไม่มีประสบการณ์เราจะเริ่มทำออนไลน์ได้หรือเปล่านะคะ สำหรับผู้เริ่มต้นนะคะกำลังสงสัยว่าเฮ้ยทำออนไลน์เนี่ยโอ้โหต้องอัดคลิปต้องตัดต่อนะคะ ต้องทำภาพสวยนะคะ เราไม่ได้มีประสบการณ์ เราไม่มีความชำนาญเราจะทำออนไลน์ได้หรือเปล่านะคะ การที่เราเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ต้องเจอปัญหาและอุปสรรคอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณอยากเปิดร้านหรือว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ในระหว่างทางเนี่ยมันจะต้องมีคำถามและมีอุปสรรคเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยออนไลน์ก็เช่นเดียวกันนะไม่ว่าคุณจะไม่มีประสบการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าใจของคุณนะคะ มุ่งมั่นที่จะทำมันให้ได้เนี่ยเชื่อเลยว่าปัญหาและอุปสรรคที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ คุณก็พร้อมที่จะก้าวแล้วก็ผ่านมันไปได้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ถามตัวเองว่าถ้าวันนี้เราไม่ได้ทำแล้วเราจะเสียใจหรือเปล่า เพราะว่าทุกปัญหามันก็มีอยู่แล้วในทุกธุรกิจนะคะ ถ้าวันนี้คุณเห็นแล้วว่ามีคนเข้ามาทำออนไลน์เยอะมาก พี่เอสฝากไว้หนึ่งเรื่องนั่นคือ ถ้าวันนี้เข้ามาข้อดีคือมีคนและมีความต้องการบนตลาดสูง อีกข้อหนึ่งนะคะที่ข้อเสียก็คือว่าเราก็ต้องใช้นะคะ ความคิดหรือว่าการวางแผนที่มากขึ้น เพราะว่าเมื่อมีคนเข้ามาทำเยอะถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยทำอย่างไรให้แบรนด์ของเราหรือว่าสินค้าของเราหรือว่าเพจของเราเนี่ยทำยังไงให้แตกต่าง อันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่จะทำให้เราอยู่รอดบนโลกออนไลน์ได้นะคะ มาทีหลังก็สามารถที่จะดังได้นะคะ เพียงคุณรู้ว่าคุณจะทำยังไงให้แตกต่างและสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าของคุณให้มากที่สุดนะคะ คลิปนี้หวังว่าเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มต้นทำออนไลน์แล้วรู้สึกว่าเราไม่มีประสบการณ์จะเริ่มต้นทำออนไลน์ได้หรือเปล่านะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ตอบคำถามง่ายๆสั้นๆแบบนี้สำหรับสาระคลิปนะคะ สามารถติดตามย้อนหลังได้อีกช่องทางนึงนะคะ ที่ YouTube Channel นะคะ Coach S Online Shortcut และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ มาติดตามกันได้นะคะที่หน้า Facebook ค่ะ Facebook Coach S Online Shortcut นะคะ สอนสร้างธุรกิจออนไลน์ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ